9 เหลี่ยมค่ะครุฑ5 บาท 9 เหลี่ยมเหรียญนี้คือไม่แท้เห็นไหมคะไม่แท้ตาเปล่าเลยนะคะอันนี้คือไม่ต้องส่องอันนี้เรียกว่าไม่แท้ตาเปล่าเพราะอะไรเนี่ยค่ะตรงปลายหางเขาอันดับแรกที่ป้านาถหยิบมาเห็นไหมคะสีเขาจะต่างกับเหรียญอื่นเพราะเหรียญจริงอ่ะเขาจะเป็นอัปปาก้ามันขออภัยเขาจะเป็นนิกเกิลเขาก็จะออกสีขาวๆนวลๆถ้าไม่ได้ขัดนะก็สีขาวถ้า เนี่ยอันนี้เหรียญปลอมผลิตจากเนื้อคล้ายๆลักษณะอัปปาก้าเห็นไหมคะ ที่ ดูเผินๆปุ๊บนี่คือดูสีผิวสีผิวนี่คือไม่ใช่ดูเขาออกเหลืองเสร็จแล้วพอหยิบเหรียญขึ้นมาดูปุ๊บมั่นใจเลยนะคะมั่นใจเลยอย่างดูสีผิวนี่ยังกำกึ่งใช่หรือไม่ใช่พอหยิบเหรียญขึ้นมาดูปุ๊บมั่นใจเลยคือนี่ค่ะหางเขาจะคด เห็นไหมคะ ครุฑ ไม่แท้นะคะปลายหางเส้นกลางเห็นไหมคะปลายหางเส้นกลางเขาจะคดเขาจะบิดนิดนึงเนี่ยค่ะปลายหางเส้นกลางคด ปลายหางเส้นกลางคด เนี่ยไม่แท้และดูจุดอื่นอีกนะคะมีเยอะมากเลยค่ะที่ให้ดูนะคะเยอะมาก ไม่ได้ดูจุดนี้จุดเดียว เนี่ย เอวขาดคอลอย เห็นไหมเอวขาดคอลอยแล้วก็ ปั๊มไม่ติดนะคะแล้วตัวหนังสือก็ไม่ชัดเจนอันนี้ไม่แท้นะคะกลุ่มนี้เดี๋ยวมาดูเขาจะมีแท้มากี่เหรียญเนาะ อันนี้ส่งมาจาก FC นะ เหรียญนี้แท้ค่ะ คมชัด เหรียญนี้ก็แท้ค่ะ เนี่ยอ่ะดูหยิบอันนี้เขาล้างมาเนาะดูที่ไม่ล้างที่มีไหม ไม่เจอ ไม่เจอ เจอแต่เหรียญล้างแสดงว่าเขาสงสัยเขาเลยไปล้างดู อ่ะหยิบสองเหรียญมาเทียบกัน
เอาไป โปรแกรมที่เรียกไปไหนวะ
เหรียญนี้แท้เห็นไหมคะปลายหางเขาจะตรง เขาจะเป็นพุ่มตรงนะคะปลายหาง เนี่ยอันนี้ไม่แท้นะคะปลายหางเขาจะคด อันดับแรกเลยนะคะเบื้องต้นที่ดูแล้วก็ดูจากลวดลายองค์พญาครุฑเห็นไหมลายอันนี้ก็ดูเหมือนเหรียญใหม่นะแต่ลายไม่มีเลยอันนี้เหรียญนี่ก็ผ่านใช้มาเหมือนกันเห็นไหมลายลวดลายแบบรายละเอียดอะ ชุดเครื่องทรงเนี่ยเห็นไหมรายละเอียดเยอะมากแม้กระทั่งลายผ้านุ่ง ลายเนี่ยลายที่แบบสร้อยพระสออะไรเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมข้อมือชัดหมดนะคะมีเห็นชัดแต่เหรียญที่ไม่แท้ ไม่เห็นลายอะไรเลย เหมือนเหรียญผ่านใช้มานานเหมือนเหรียญสึกแต่จริงๆเขาแทบจะไม่ได้ผ่านใช้เลยนะผ่านใช้น้อยมากแต่เขาไม่ได้สึก แต่ลายเขา น่าจะปั๊มไม่ติดหรือไม่มีลายอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย
มึงยังเปิด
ต้องดูนะคะถ้าเป็นเหรียญครุฑไม่แท้ให้10 บาทเหรียญครุฑแท้ให้30 บาท นะคะเหรียญราคาป้านาถตามนี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อก็จะอยู่ หัวคลิปหรือไม่ก็อยู่ในคอมเมนต์นะคะถ้าตรงหัวคลิปเรื่องรายละเอียดอะไรอ่ะ ถ้ามีก็อยู่ตรงนั้นถ้าไม่มีก็จะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะช่องทางติดต่อ
เฮ้ยสวัสดีครับ